เน้นเลเซอร์เอาไฟไม่เน้นเหรอ
เขาเน้นเลเซอร์อย่างเดียวครับ
เลเซอร์ มีพันด้วย มีพันก็สวยเคาะนั่งเคาะอยู่นั่นน่ะ
<laughs>
ให้แบบนั่งเคาะ
พอแล้วเคาะตัวอื่นมั่ง
เอาเปิดตัวอื่นสิ
เปิดตัว
นี่ไงเปิดแล้วเคาะ
หมดตัวนี้
เอาเคาะสิ
ต้องขายให้ได้นะไม่ได้ไม่ยอมนะเนี่ยฝากคอให้เนี่ย
คนขายแล้วมานั่งเคาะ
เคาะอยู่นั่นแหละ
เอาตัวอื่นไปเปลี่ยนเลย
ตัวเอิญเปลี่ยน
ย้ายมาทางนี้ย้ายมาทางนี้
โอ้ย
ย้าย มาสี่ดวง
เลเซอร์สี่ดวงตัวใหญ่
เคาะ
ตัวนี้สวยพี่ตัวเดียวเต็มร้านเลย
อย่าวางมือดิวางมือมันก็หลุดไปสิ
กูวางที่ไหนแล้วกูจับอยู่ตลอด
นี่ตัวใหญ่ตัวใหญ่สี่ดวง
เอาเปลี่ยนตัว
สีฟ้าเน้นสีฟ้าเปล่าสีฟ้าสวยนะ
ไหนวะ
ฟ้าอยู่ใกล้ๆพี่เนี่ย
ไหนนี่เหรอ
เดี๋ยว
เปิดดิ
มองหาสวิตช์ก่อนหาสวิตช์ไม่เจอ
นี่แสงไม่ work ว่ะ
ฮะ
แสงน้อยว่ะ
work ดิ มันยังไม่นี่ เคาะ อย่าหยุดมือ แสงน้อยแต่แสงเยอะจะตายตัวนี้สวยด้วย อย่าไปเคาะตัวมันดิเคาะที่อื่นดิเคาะที่ไม้ดิมันก็พังกันในตัวไปเคาะตัวมันโอ้ ควันมันเยอะมันเลย เดี๋ยวให้ไฟมันจางก่อนแสงมันเลยไม่เข้ม เมื่อกี้กดไฟเยอะไปหน่อย
มีตัวอื่นอีกป่ะพี่
เคาะไปเรื่อยเคาะไปเรื่อยเดี๋ยว เคาะตัวนี้มั่ง ย้ายมา
ตัวนี้ตัวอะไรวะ ลองใส่ครับ
เคาะ
เนี่ยสวยดิ
ลายเยอะตัวเนี้ย
นี่ลายเยอะ
เคาะเหล็กอย่าไปเคาะตัวมันพัง
พี่เอาตัวนี้แล้วก็ตัว นั้นไปสองตัวคุ้ม
อืม
พอเลย
ลองเปิดพร้อมกันสองตัวครับ
ตัวไหนสี่ดวงเหรอ
ตัวสี่ดวงครับ
สี่ดวง ต้องยืนตรงกลางดิ จะได้ได้ยินเสียงทั้งสองตัว
ตรงไหนวะ สองตัวพร้อมกันใช่ไหม
นั่นแหละขอเหล็ก
เนี่ยสองตัวนี้พอเลย
ขอให้มันได้ยินดิตัวนู้นอ่ะมันยังไม่
ไอ้เหี้ยมันหูหนวกเลยวะ
รู้มันเลยมันหยุดทำงานแล้ว แสดงว่า มันไม่ได้ยินพี่ เครื่องไม่มีเครื่องเขาไปพัทยา สายเสยเอาไปหมดเลย ขอดังๆดิตัวนู้นไม่ทำงานแล้ว พี่เขาจะถ่าย
เมื่อยนะเว้ย
เนี่ยยืนนั่นแหละขอเอากล่องไปยืนเคาะดิ
สองตัวนี้กำลังดีเลย
กล่องเนี้ยไปตีมันก็ดังตึมๆแล้ว นั่นแหละโอ้ มันเน้นเบส ตึมๆนึงก็ได้แล้วนั่นแหละ